ทรงเป็นพุทธมามกะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงแสดงพระองค์เป็นพุทธมามกะที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามเมื่อวันที่สามมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า และมีพระราชศรัทธาทรงออกผนวดในพระบวรพุทธศาสนาเมื่อวันที่หกพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ระหว่างทรงผนวดทรงศึกษาและปฏิบัติพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด นอกจากนั้นได้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปปฏิบัติพระราชกิจทางศาสนาเป็นประจำสม่ำเสมอเช่นทรงเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรณวัดพระศรีรัตนศาสดารามตามฤดูกาล เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ทรงเป็นประธานในการดำเนินงานการก่อสร้างพระพุทธรูปพระพุทธมหาวชิระอุตตโมภาสศาสดาณหน้าผาเขาชีจันทร์อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสมหามงคลทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชอุตสาหะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงควบคุมการจัดสร้างตั้งแต่ต้นจนแล้วเสร็จเป็นพระพุทธรูปแกะสลักลายเส้นบนหน้าผาที่สง่างามดังปรากฏในปัจจุบัน